ลุงอ่างเจอกันอีกแล้วไอ้พายุไปยัง
ไปแล้ว
ไปเรียบร้อยนะ
ครับ
ไปอยู่ที่จังหวัดไหน
มันระหว่างกำกำแพงกับนครสวรรค์ต่อกันนะ
ไป ไปเรียบร้อย
ไปเรียบร้อย
นี่อิทธิฤทธิ์ของการทำคลิปเนาะ ป้าชมงัวลุงอ่างหน่อยอ่ะนะครับผมอยู่ใกล้ๆกันอย่างนี้แหละครับผมฮะ โอ้โหเอาพี่น้อง นี่นี่โอ้โห
โทษที่จะไว้ให้อ่ะ
นี่นี่อืมพี่น้องดูพี่น้องดูดูความสวยของงัวลุงอ่าง อืม ลุงอ่างครับถามเป็นความรู้หน่อยเนี่ยงัวกินยอดเข้าอ่อนอ่อนอ่อนแบบนี้เนี่ยมันเป็นอะไรหรือเปล่าฮะ
ไม่เป็นไรฮะ
ท้องไม่เสีย
ไม่เสียไม่เสีย
ขี้ไม่เร็ว
ไม่เร็วไม่เป็นไร
ปกติ
ครับ
อิ่มอย่างเดียว
ครับ
อืม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอ้โห ปีนี้ได้ผลผลิตดีนะของลุงอางครับผม ติดลุกทุกตัวทองทุกตัว
ครับ
ออกลุกปลอดภัยดีทุกตัว
ครับ เนี่ยเนี่ยเนี่ยไอ้ตัวที่ว่า
ครับ
สิบแปดสิบแปดพฤษภาเอ๊ะพฤษภาเนี่ยเมื่อกี้ที่เราดู
อ๋อ กะอ่ะครับผมเดือนนี้แหละ
เนี่ยเนี่ย
ไอตัวนี้นะ
เออเนี่ยนมมันลงแล้ว
อ๋อใกล้คลอดเต็มทนแล้วนะ
ผม
ที่ว่าใช้แสนทับไว้นะ ใช่ไหม
ไอ้ ไอ้แสนเอง
ไอแสนเนาะไอแสนทับไว้เนาะ
ไอ้แสนไอ้แสนแสนทับไว้ไอ้ตัวโน่นน่ะจะว่าพ่อพ่อทับลูกอ่ะนะ
อืม อ๋อไอตัวขวางใช่ไหม
เออเจ้าขวางอ่ะ
โอ้โห
ด่าอยู่บอกว่าแม่จะเอาไอ้แสนนะ
อือ
ไอ้เราก็คิดว่ามันยังไม่ทับไอ้หาแท้ไหนมันทับก็จากก็ในข้อ
อืม
แบบเราไม่ได้ไม่ได้มัดอ่ะ
ครับ
ปล่อยอ่ะ
โอ้โห เนาะ
เอ๊ะ ไอ้ คู่ไปไหนแล้วเนี่ยไอ้ตัวนี้ก็ว่าหล่อ
ไหน
หล่อ
อืม
กินนมแม่มันแม่พร้อมเนี่ยเออน่ะไอ้ตัวท้ายเลยน่ะ
โอ้โห โอ้โห พี่น้องดูเอา
นู่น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 ไอ้ตัวริมนู่นนู่นแม่มันเนี่ย
อ่า นี่แม่
แม่มันพร้อมเลยอ่ะ
โหมันกินนม
กินนม
โอ
ล้อนู่นนู่น้นู่นนู่น
อ้าวอ๋อจ้างเขามากุดเข่าหมดทุกตัวเรียบร้อยแล้ว
ถาม ไอ้ปะกี้ไม่ไม่ขุดแล้ว
อ๋อ
เราไม่ได้เอาไว้ไง
อ๋อขายนี่ก็ปกติ
อ่า
อืม โอ้นี่ลูกเจ้าพายุหมดทุกตัวเนาะ
อายุหมด
อืม
เนี่ย ชุดแรกของมันเลยเองเนี่ยไอ้ชุดเนี้ย
โอ้โห
แล้วยังขายไปบาบุนาคสามตัวอีก
อือหือ
ชุดเนี้ย เนี่ยเนี่ยตัวที่
อ๋ อ
ตัวที่เหลวไว้ให้อ่ะเนี่ยเนี่ย เนี่ย
โอ้โหพี่น้องนี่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 ลุงอ่างจะเก็บไว้ให้แอดครับผมนี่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 
มันก็ไม่กิเลสมันไงอ่ะ
นี่นี่นี่โอ้โหเป็นไงเป็นไงพี่น้อง
แต่มีปานหน่อยเดียว
อ่า
ทางนู้นแดงแม่แดง
โอ้โหนี่พี่น้องไอ้เจ้าพายุไปแล้วไปช่างซื้อช่างเสียงให้แถวนู้นโอ้โหดูสิ
นี่
สามตัวนี้เด็ดทุกตัวเลย
ตัวลูกมันนี่นี่ที่ที่ผมบอกว่า
อืมไอตัวหล่อนะ
ว่า ว่าจะเก็บไว้
เอาพี่น้องใครอยากได้ไปเป็นซอยจุนะเนี่ยเอาเลยลุงอังจะแบ่งให้ไปทำซอยจุนะ โอ้โหดูสิดูลูกวัวเจ้าพายุ
นนนนก็ตูดแต่มันสีไม่ให้ตูดดีแค่หลังดีแต่ไอ้นั่นสั้นสั้นกว่าไอ้นี่
โอ้โห พี่น้องดูสิ
แต่ก็หนาดีดูตูดนู่นเป็นตะโพนเลยนะ
โอ้โหดูคอกงัวลุงอางชื่นใจพี่น้องอืมพามาชมความสวย การจ่ายลูกของเจ้าพายุไปแล้วตอนนี้หืมดูสิเนี่ยดูตัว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  เห็นแล้วก็ชื่นใจ
ไอ้นี่ไอ้นี่ก็รอเฮ้ยไอ้ตัวที่จะเก็บไว้ให้ก็ไม่ขี้เละ
อืม อืม
ยาวแม่มันยาว
ยาวยาวอยู่ฮะ
นี่นี่แม่มันนี่นี่ตัวนี้นี่
อ๋อแม่มันตัวนี้นะ
นี่นี่ ตัวมีเขาเนี่ย
อืมเขาบี้นะ
เออเขาบี้เนี่ยแม่มัน
อืมแม่มันยาวนุ่ม
แต่เขาข้าไม่ได้ทำนักนะ
ฮะ
ข้าข้าไม่ข้าไม่ได้ขุดนะ
เอาทำไมล่ะครับ
เออเขาคิดว่าเขาชอบอย่างนี้ถ้าเขาบีเบอย่างเงี้ย
ฮะ อ๋อ
เออก็คิดว่ามันต้องเบอย่างแม่มัน
อืม โอ้โหพื้นที่แถวนี้มันกว้างขวางเนอะลุงอางเนอะ โอ้มีแรงนะพี่น้องใครมีพื้นที่เลี้ยงแบบนี้เนาะสบายเนอะลุงอางเนาะ
ค่อย
อืม
ค่อยชั่วเลย
อืมไม่ต้องกลัวผอมมีแต่อ้วนอย่างเดียว
มีสำวัดนั่น ก็มีแต่ที่นี่อีเนี่ยนานแล้วเนี่ยเพิ่งมาเนี่ย
อ๋อ
นานแล้ว ก็ว่าเอามา มาไกลๆบ้านมันเย็นไวหน่อย
อ๋อ
เลี้ยงไกลๆโอ้นานกว่าจะหมดวันอ่ะ
ลุงอางครับเดี๋ยวถามนิดนึงอ่ะไม่ใช่สิให้กำลังใจพี่น้องชาววัวด้วยกันหน่อยตอนนี้สถานการณ์วัวมันถูกถูกครับลุงอาง
เออใช่
ให้กำลังใจกันหน่อยสิทำยังไงดีอ่ะให้กำลังใจพี่น้องชาวเลี้ยงวัวด้วยกันหน่อยนะ
ทำไง เออ ทำไงดีครับพี่น้องโอ้โหงัวมันถูกเหลือเกินเลยตอนเนี้ย
อ่ะ ทำไงดีอ่ะ
ทำไงกันดี
ถามลุงอางเนี่ยลุงอางให้กำลังใจพี่น้องชาววัวงั้นไงดีอ่ะ เลี้ยงต่อและพัฒนาเนาะ
ต้องเลี้ยงต่อพัฒนา
แล้วก็ทำให้มันสวยขึ้น
อ่านี่ผมจะใช้อย่างนั้น
อ่า
จะทำให้มันดีขึ้นน่ะ
อ่า
มึงอยากถูกถูกไปเราพัฒนาของเราให้ดีขึ้น
พอดีขึ้นเนี่ยมันเป็นไงฮะราคาวัวของเรา
อ่า มันก็จะต้องดีขึ้นมาหน่อยแหละ
อ่าใช่ไหมเอกเขาขายกันถูกๆเราก็จะขายได้กระเตื้องอีกหน่อย
อ่าใช่ อ่า อ่า กระเตื้องนิดหน่อยอ่า
อืมพี่น้องพี่น้องเนี่ย
ต้องเอา
ไม่ไม่ อ่า
ต้อง พัฒนา
พัฒนาอย่างเดียวเนาะ
ครับ
อืม
ไปครับลุงไหม
ไปพี่น้องไป นะให้ชมวัวความสวยของลุงอางนะ